เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมม่อนอาชีวะนะครับ ฝากถึงพี่น้องที่กำลังรับฟังอยู่ขณะนี้รับ การผ่าน ดูผ่านไลฟ์สดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผม ในฐานะ ตัวแทนกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะฮะ วันนี้ผมจะมาปราศัยผ่านทางไลฟ์สดของผมนะฮะ ก็อยากให้พี่น้องที่กำลังรับดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาปราศัยด้วยหัวใจนะฮะ ใช้หัวใจถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ผมจะพูดในฐานะประชาชนคุยกับประชาชนด้วยกันนะครับ นี่คือการต่อสู้ ระหว่างประชาชนกับระบอบเผด็จการ นะครับ หรือการต่อสู้กับระบอบประยุทธ์นะครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้ว่านะครับ วันนี้พ.ศ.นี้นะครับโลก มันไร้พรมแดนถูกไหมครับพี่น้องประชาชนสามารถรับรู้ข่าวสารต่างๆได้ตัวเอง ทางสื่อ เช่น YouTube Facebook Twitter ต่างๆหลายแขนง นะครับ ความจริงที่ทุกคนสามารถรับรู้ด้วยตัวเอง นะครับ ประชาชนรู้แล้วว่าตอนนี้ประชาชนถูกกดขี่ด้วยอำนาจรัฐอำนาจเผด็จการ ประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบ มาตลอด7 ปี โดยระบอบประยุทธ์ คือ การถูกอำนาจเผด็จการกดหัวให้อยู่ภายใต้ ระบอบเผด็จการ ทั้งที่เราก็คนเหมือนกันนะครับ ผมอยากจะเรียนแบบนี้ว่าพี่น้องครับ พี่น้องที่รักครับนี่คือการต่อสู้ของคนจน นี่คือการต่อสู้ของประชาชน นี่คือการต่อสู้ชะตากรรม ของคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมจึงอยากเรียนแบบนี้ว่า วันนี้ต้องสู้ครับ วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้ ถ้าวันนี้ไม่ลุกขึ้นสู้ กับอำนาจเผด็จการ ลูกหลานเราพี่น้องเราพ่อแม่เรา ก็จะตกอยู่ในชะตากรรมแบบนี้ตลอดไป พี่น้องยอมได้หรอครับ พี่น้องจะทนอยู่กับระบอบประยุทธ์แบบนี้หรอครับ พี่น้องครับ ถ้าวันนี้เราไม่ลุกขึ้นสู้ ประชาชนอย่างพวกเรา ก็ไม่สามารถปักธงประชาธิปไตยเสรีภาพตรงกลางประเทศไทยได้เลย เพราะอำนาจเผด็จการจะไม่ยอมให้เราทำแบบนั้นง่ายๆแน่นอน นะครับ พี่น้องที่รักครับ นี่คือการต่อสู้ ให้พวกเรา พ้นจากการกดขี่ กับอำนาจเผด็จการ นะครับ พี่น้องครับ เราต่างเป็นประชาชน ที่เท่าเทียมกันในประเทศนี้ ใหญ่ไม่ช่วยกัน สู้แล้วครับพี่น้อง ใหญ่ไม่ช่วยกัน สู้อย่างสามัคคีกันสู้อย่างสามัญชน สู้อย่าง คนมีเกียรติและศักดิ์ศรี ในความเป็นคน ครับพี่น้อง และประเทศนี้ จะเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงด้วยพลังของประชาชน พี่น้องที่รักครับ ตลอดเวลา ที่เราอยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการ คือระบอบประยุทธ์ เขาคิดว่าเขาเก่ง เขาถูกทุกอย่าง เขาถึงไม่เห็นหัวประชาชน ผมขอเรียก ระบอบประยุทธ์ว่าระบอบจันไร ระบอบจันไร ที่อยู่เหนือกฎหมาย ไอ้ระบอบจันไรที่กดหัวประชาชน ไอ้ระบอบจันไรที่คิดว่าพวกพ้อง ของตัวเองต้องถูกตลอดเวลา และระบอบจันไรนี้ จะมองเห็นคนเห็นต่างผิดตลอดเวลา พี่น้องครับ นี่คือการต่อสู้ของสามัญชนกับระบอบจันไร กับระบอบเผด็จการในประเทศไทย ไอ้ระบอบจันไรนี้ มักกดขี่ใช้กฎหมาย เป็นเครื่องมือทำร้ายคนเห็นต่างฝ่ายตรงข้าม ตลอดเวลา พี่น้องครับ เวลานี้ประชาชนต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อเสรีภาพของตัวเอง สู้อย่างสามัคคี สู้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและย่อท้อ นี่คือเหตุผล ที่เราทำไมต้องลุกขึ้นสู้ ที่ทำไมเราต้องร่วมแรงร่วมใจโค่นล้มระบอบเผด็จการระบอบประยุทธ์ระบอบจันไรในประเทศนี้ สู้เถิดประชาชน สู้เถิดสามัญชน โค่นล้มระบอบจันไรไปด้วยกัน แล้วเรามาร่วมแรงร่วมใจสร้างประชาธิปไตยในประเทศนี้ไปด้วยกัน พี่น้องครับ หากการต่อสู้ ครั้งนี้ เราพ่ายแพ้ ไม่เป็นไรครับ ประวัติศาสตร์จะได้จารึก ว่าครั้งหนึ่ง ยังมีพี่น้องอาชีวะพี่น้องประชาชน ที่ร่วมต่อสู้ อย่างมีศักดิ์ศรี ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่อยู่ในประเทศไทย และประชาชนอย่างเรา จะไม่ยอม ให้อำนาจเผด็จการหรือระบอบประยุทธ์ระบอบจันไรกดขี่กด หัวประชาชนอย่างเรา แล้วเราก็จับมือกันลุกขึ้นสู้ ไม่กลัวแม้ว่าตัวจะเจ็บจะล้มตาย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อไปในภายภาคหน้า แต่หากเราชนะ ความเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ต้องเท่าเทียมกันในสังคมไทย และประชาชนจะเป็นเจ้าของแผ่นดินอย่างแท้จริง การยืนอย่างมีศักดิ์ศรีของคนไทยจะเกิดขึ้นในสังคมแบบเท่าเทียมกัน พี่น้องครับ ลุกขึ้นสู้เถิด พี่น้องร่วมแผ่นดิน ลุกขึ้นสู้เถิดพี่น้องสามัญชน สู้เถิดพี่น้อง สวัสดีครับเดี๋ยวมารับชมต่อนะเมื่อกี้เกิดเหตุ เน็ตสะดุดหรือมันค้างนะฮะนี่ก็มาไลฟ์สดรอบ2นะมาต่อนะครับ ฝากคนที่เข้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ อันนี้ จากใจของผมนะฮะจากใจพี่น้องอาชีวะทุกคนนะฮะ นะครับ ผมในฐานะตัวแทนของอาชีวะนะครับเราก็ขอสวัสดีทุกๆคนแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ ที่คอยช่วยเหลือเรา ทุกๆอย่างและทุกด้านนะครับ อาชีวะเราไม่เคย เห็นคนอื่นเป็นศัตรู และไม่เคยมองคนเห็นต่างเป็นศัตรูกับเรานะครับเรา เห็น คนเห็นต่างก็คือ พี่น้องคนไทยเหมือนกันนะครับ ผมเคย ได้ปราศัยไว้ว่า อาชีวะเราตอนนี้กำลังต่อเรือนะครับ กำลังต่อเรือไม้ที่จะไปต่อสู้กับเรือเหล็กของระบอบประยุทธ์นะครับ เราไม่สามารถต่อเรือไม้ได้เพียงลำพังนะครับ อาชีวะ เราไม่สามารถที่จะต่อเรือไม้ได้สำเร็จหากไม่มีแนวร่วมนะครับ อาชีวะเราจึง เรียนเชิญ พี่น้องทุกคน มาช่วยกัน ต่อเรือในครั้งนี้นะครับ เราจะช่วยต่อเรือ ให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็จะรับพี่น้องประชาชน ขึ้นมากับเรา มาร่วมต่อสู้กับเรา ในเรือลำนี้ ไม่ว่าคนที่เคยเห็นต่าง ไม่ว่าจะกลุ่มไหน เราเรียนเชิญเรายินดีต้อนรับ ทุกกลุ่ม เราต้องการแนวร่วม ที่ไปต่อสู้ในครั้งนี้ เมื่อเรือเราเสร็จเรือเราแข็งแกร่ง แล้วแนวร่วมเราแข็งแกร่ง ประชาชนแข็งแกร่ง แล้วเราจะไปจอดเรือที่หน้าทำเนียบต่อสู้ไปด้วยกันปักหลักสู้ด้วยกัน แล้วเราจะปักธงแห่งเสรีภาพแห่งประชาธิปไตยด้วยกัน พี่น้องครับ ผม ในฐานะ ตัวแทนของอาชีวะ ของกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเราสัญญาไม่ได้ว่า เราจะต่อสู้แล้วจะชนะเมื่อไหร่ เราสัญญาไม่ได้ว่า เราจะได้อำนาจคืนพี่น้องประชาชนได้เมื่อไหร่แต่ ผมและพี่น้องอาชีวะ ทุกคนเราสัญญาได้ว่าเราจะไม่มีทางปล่อยมือพี่น้องประชาชนแน่นอนเราจะร่วมแรงร่วมใจต่อสู้ไปกับพี่น้องประชาชนเราจะไม่มีวันที่จะหันหลังให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอันขาด นะครับ ผมพูดทุกครั้งทุกเวทีที่ผมไปปราศัยนะครับข้อเรียกร้องของอาชีวะ 1. เราเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกยุบสภา 2. ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 อย่าง สมบูรณ์แบบ นะครับ เราไม่ต้องการเห็นรัฐบาล ยื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะตลอดเวลา 5 ปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ครองอำนาจมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจม.44 กดขี่กดหัวประชาชนตลอดมาและกดขี่กับคนที่เห็นต่างจากพวกเขา แม้กระทั่ง การทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 มีประชาชนหลายกลุ่มจำนวนมากออกมาเรียกร้องรณรงค์ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ก็ถูก กดขี่จากเจ้าที่รัฐถูกคุกคามจากเจ้าที่รัฐ ฉะนั้นแล้ว เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เพื่อตัวเองในการสืบทอดอำนาจแล้วมีการเลือกตั้ง โดยที่กติกาไม่เป็นกลาง กติกาลำเอียง นะครับ โดยมีสว250 เสียง ที่มาจากการแต่งตั้งด้วยคนคนหนึ่ง ที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งว่าเราจะไม่ยอมให้สวทั้ง250 คนที่มาจากการแต่งตั้ง1คนมาเลือกนายกของพวกเราถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าพี่น้องประชาชน มีความเห็นตรงกันว่าเราจะไม่ยอมให้ อำนาจเผด็จการหรือระบอบประยุทธ์หรือระบอบที่ผมเรียกว่าระบอบจันไรเนี่ย มันอยู่ในประเทศนี้เราต้องลุกขึ้นสู้ สู้เถิดพี่น้องประชาชนสู้เถิดสามัญชน เรามาร่วมแรงร่วมใจต่อสู้ด้วยกัน ออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของเราในฐานะประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน วันนี้ ผมก็ได้ ปราศัย ผ่านทางไลฟ์สดของผม ผ่านทางเพจของผม ผมฝากพี่น้องที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาดูผมขอฝากให้พี่น้องหลายๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์ ไปถึง พี่น้องทั้งประเทศได้รับชม ไลฟ์สดของผม ได้เห็นเจตนารมณ์ของผมและพี่น้องอาชีวะของผมว่าผมมีจุดมุ่งหมายยังไง ผมมีเป้าหมายยังไงผมมีอุดมการณ์ยังไงผมมีจุดยืนยังไง จุดยืนผมชัดเจน 1. ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชน 2. ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกนี่คือจุดยืนของพวกผม นะครับ นี่คือก้าวแรกของพวกผมก้าวแรกในการต่อสู้ก้าวแรกที่พวกผมสามารถจะทำได้และ จะชนะได้ถ้าพวกผมมีแนวร่วม จากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นะครับ ก่อนจะจบไลฟ์นี้นะครับ ผมก็ขอฝาก จากใจของผมว่า ให้พี่น้องทุกคน นะครับเปิดใจคุยกันนะครับ ซึ่งกันและกัน แล้วออกมาเถอะครับออกมาจับมือกันครับพี่น้องจับมือกันช่วยกัน สู้ไปด้วยกัน เราไม่สู้เพื่อใครเราสู้เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมไทยเพื่อประเทศของเรา นะครับ วันนี้ผมม่อนอาชีวะ ในฐานะตัวแทนของกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชน เพื่อประชาธิปไตย ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ประชาชนมอบให้เรา ขอบคุณครับ